ถึงใจพี่น้อง พอดีเลยพี่น้อง กำลังเดือดเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าช่องทิดหนวด V2 Channel ครับผม วันนี้มาดามโชว์ฝีมือ นี่ครับ
หอมๆเลยหอมๆชิมก่อนชิมก่อน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับผม งบ150ครับมื้อนี้ จัดเต็มจักหน่อยพี่น้องตอนแรกว่าจะเฮ็ดงบบ่ถึง100นั่นแหละ แต่ว่าวัตถุดิบมันบ่มี เฮ้ยสดโกกๆใหญ่นี่
ชิมชิมดูว่าน้ำมันนัวมาก
ใส่ตอนไก่ขอพี่น้องเบิ่งดู
ไม่มีอะไรมากมีใส่โครงไก่
โอ้มีหยังอีก
น่องมัน ตอนแรกว่าจะเอาขามัน ตีนมันน่ะนะพูดผิด
หมด
มันหมดก็เลยได้น่องมาแทน มันก็เลยแพงหน่อยงบน่ะ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว มาดามสิขึ้นให้เบิ่งครับว่าซื้อหยังมาแน่ ส่วนประกอบมันมีหยัง ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง อายห้วยห้วยสูตรมาดามครับ ที่เด็ดพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินเลยพี่น้อง สวัสดียังเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิดหนวดนำเด้อครับผม มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายบัดนี้ อากาศแบบนี้พี่น้องก๋วยเตี๋ยว มาครับพี่น้อง ทิดหนวดปรุงมาแล้วพี่น้องอันนี้ ลงถั่วงอก มาครับมา แซ่บๆโอ้ยหิวจนมือสั่นเลยเด้ ฝีมือมาดามพี่น้องบ่ต้องปรุงมากมายครับ กินจนรู้กินจนชินแล้ว ค่าลูกครับเพิ่นสิออกมาไอ้นี่นำคือก็ยาก ใส่พริกเผ็ดๆในพี่น้องแดงจึ่งครึ่งเลย ได้กากหมูนำพี่น้อง มาครับ คำแรกกันเลยพี่น้อง ใหญ่ๆ คลิปกินบ่ค่อยได้ลงเลยพี่น้อง ลงแต่หาหนูช่วงนี้บ้าหาหนู อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง หนังไก่พี่น้องเต้นดึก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 เลย ลมว่อยๆสดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ตามจริงมาดามเพิ่นมัก ตีนไก่พี่น้องเพิ่นไปหาตีนไก่บ่เห็น ตีนไก่หมดไปบ่ทัน ถ้ามีตีนไก่เพิ่นสิซื้อมะละมานำเพิ่นว่า ไปแล้วบ่ได้ตีนไก่แล้วบ่ซื้อมะละมาเลยพี่น้องโอ้ย ผักก็เลยได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง หรือว่าสิลอง เฮ็ดคลิปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระขี้นกบ่พี่น้อง ยังบ่ทันละเห็นไผเฮ็ดบ้างนะ ชาวว่าที่หนวดว่า ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระขี้นกพี่น้องว่าเขาท่าบ่ <laughs> คือสิหวานจ่วยจ่วยพี่น้อง เสียงดังให้มาหน่อย กระดูก บดบ่ได้พี่น้อง มีดากด้วย ส่งผมใหม่พี่น้อง สีน่ารักนะยังน้อยเด้อ <laughs> น่ารักแบบโจรๆพี่น้อง เหลือแต่ไก่บ้าเนี่ยพี่น้อง เส้นหมดแล้ว
อร่อยไหมจ๊ะ
แซ่บครับ เหลือแต่เส้นเอ้ยเหลือแต่ถั่วงอกกับไก่บ้าเนี่ย
ลูกสมุนรอแล้วข้างหลังอ่ะ
สมุนหลายครับพี่น้อง ไปดูไปเรื่องที่อื่นไป ได้แล้ว ดูแลสุขภาพพี่น้อง ไปไสมาไส มันมารอบนี้นักเด้อครับ ไปไสกับแมสพี่น้องล้างไม้ล้างมือครับ พยายามหลีกเลี่ยง หม่อง คนที่เพิ่นร่วมกลุ่มกันหลายๆพี่น้องถ้าบ่จำเป็นบ่สำคัญบ่ต้องเข้าไปดอกครับ ไก่หลายพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเสา ถึงใจพี่น้อง พอดีเลยพี่น้อง อิ่มบานเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้แหละครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ที่หนวดน้ำเด้อครับผม สวัสดีครับ